อี อี สี่ห้า อี สี่พันห้าร้อย วัตต์นั่นเอง มาพร้อมเลยในเรื่องของปุ่มหมุนปกติเลย
อืม
ความปลอดภัยมาพร้อมนี่เลยค่ะ Safe Save Series ปลอดภัยประหยัดและคุ้มค่า
สองพันหกร้อยสี่สิบ บาท
ด้านหน้านี้เลยค่ะ
ครับผม
กับเครื่องทำน้ำอุ่น ดี เอช สี่ พี แอล หนึ่ง พี เค สี่พันห้าร้อย วัตต์จาก Panasonic นั่นเอง
เก้า ระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกัน
หืม
โฟร์สวิตช์ต่างๆ นะฮะ
ไฟเนาะไฟรั่วไฟเกิน
ใช่อีแอล บีต่างๆ ครบหมดเลย แล้วก็
ครบเลยพี่คิวเหลือเพียง สามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ Max Code ห้า อี นะคะ ตัวนี้ ห้าพันหนึ่งร้อย วัตต์กันเลยทีเดียวแล้วภายเนี่ยตัวภายใน
โอ้โหนี่ดีมาก
body ของเขาตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นงานแบบแนวกระจกนิดนึง
ครับผม
มาพร้อมนะคะ ระบบความปลอดภัย อี แอล ซี บี ให้เรียบร้อย นี่มีปุ่ม test มาให้พร้อม สี่พันหกร้อยห้าสิบบาท กับโคโค่ของเรานะคะ
ขนาดเท่าไหร่
วันนี้ สี่พันห้าร้อย วัตต์กันไปเลยค่ะ
นี่เลยครับ ใช้งานง่ายขนาดเล็กกระทัดรัดก็คือเหมาะ
นี
สำหรับใครที่ชอบอาทรงเล็กๆมินิมอลนะครับ
่
แต่ภายในคุณจะเห็นว่าเป็นทองแดงแท้ทุกตัวเลยครับ
ใช่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น กับเครื่องทำน้ำอุ่นชาร์ป ดับเบิลยู เอส สามสี่ นะคะ สามพันห้าร้อย วัตต์สีขาวนั่นเองค่ะ เรื่องของปลั๊กไฟเป็นสิ่งสำคัญเนาะพี่คิวเนาะในเรื่องของการตัดการทำงานนะ
อ่า ถูกต้องครับ
ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที
อืม
แล้วก็วัสดุไม่ลามไฟได้มาตรฐานอย่าง ไอ พี ยี่สิบห้า อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้มันพอมันปิดแล้วมันแน่นจริงๆ ทุกรุ่นเลยที่เราลองมาเหลือเพียง
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามพันห้าร้อย วัตต์ค่ะ
ครับ
รุ่นนี้ระบบครบเช่นเดียวกันเนาะพี่คิว Reset อี แอล ซี บี iSafe Test ตัวนี้จะมีความพิเศษคือ iSafe การตัดการทำงานของเขาจะเป็นระบบ สอง ชั้นค่ะคิว
ครับ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ดีไซน์สวยทันสมัยด้วยเช่นเดียวกันกับเทอร์โบราตัวนี้ค่ะ สี่พันห้าร้อย วัตต์กันเลย
นี้มีมาครบนะว่าจะเป็นฮีเตอร์นะฮะ อี แอล เอส ดี นะครับ หรือว่า อี แอล ซี บี ต่างๆนะ ใช้งานได้เหมือนกัน
เพียง ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จาก Mex นั่นเองค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ ใครตามหาอยู่คิ้ว หกพัน วัตต์ค่ะ แอล ซี บี ตัดไฟรั่วเพียง สิบห้า มิลลิแอมป์เนาะ
อืม
ภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที เห็นเป็นเครื่องทำน้ำร้อน แต่เครื่องทำน้ำร้อนตัวนี้จาก Mex เนี่ย ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้าถึงสาม ดาวด้วยนะพี่คิว
หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
รุ่น หกพัน วัตต์ค่ะ P-Steam Plus ทู เนาะ สีดำเท่ๆเลยใครตามหาอยู่ คือตกใจที่ว่ามันแบบคุณภาพขนาดนี้ภายในของเขา
พี่เมน ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าให้อุณหภูมิที่คงที่แน่นอน
แน่นอนแล้วตัวนี้เขาทนต่ออุณหภูมิได้สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียว หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ที่จัดมาเลยเวฟนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้เลยค่ะ เดอะปลาม สองพัน ลิตร วันนี้รุ่นนี้ค่ะจุดเด่นของเขาเลยพี่คิว
อือฮึ
ตัวนี้เขามีสารยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย
ใช่ เก็บน้ำอ่า
นี่มาตรฐานเลยนะพี่คิว
ต้องมีต้องมีจากไหน
จากญี่ปุ่นเล
ญี่ปุ่นใช่ไหม
ยหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เอเวอร์เพียวจากเพนแชนะคะ ตัวนี้ เอช หนึ่งศูนย์สี่ นั่นเองค่ะ และสามขั้นตอนของเขาเนี่ยกรองได้ครบเลยนะพี่คิว สารเคมีกลิ่นสีคลอรีนต่างๆ อย่าง แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
สติเบลเยอรมันบ้างนะ แต่ตัวนี้เนี่ยยกระดับในเรื่องของการกรองมานิดหนึ่งพี่มิน
ใช่
เป็น อาร์ โอ ใช่ไหมตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็น อาร์ โอ ค่ะ เขามาพร้อมถังเก็บน้ำเพิ่มเติมด้วยนะคะ กับ อาร์ โอ Stiebel Glacier นั่นเองไส้กรองหลังๆของเขาเนี่ยตัวนี้จะช่วยในเรื่องของรสชาติน้ำใครที่ไม่ชอบดื่มน้ำนะในเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นี่แหละค่ะจะช่วยแก้ปัญหาให้
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รุ่นอะไรพี่มินตัวนี้
ตัวนี้นะคะ เอ ยู ที สาม สอง สาม สี่ จากฟิลิปนั่นเอง ยู เอฟ ซี บี กล้องสิ่งสกปรกละเอียดได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอน มาพร้อมกันกรองสารคลอรีนสารเคมีกลิ่นและสีสูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท อี พี หนึ่งห้าห้า อาร์ นั่นเองค่ะ
บ้านหนึ่งชั้นสบายนะครับหรือว่าสองชั้นเนี่ยบวกลบติดต่อได้ที่ HomePro ได้ก่อนเลย
ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ทางฮิตาชิค่ะ จัดไปเลย สองร้อย วัตต์ ดับเบิลยู เอ็ม พี สองร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นเอง ในการใช้งานของเขาตัวนี้ถังแรงดันแบบไนโตรเจนเนี่ยไม่ต้องเติมก๊าซตลอดการใช้งานค่ะ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ดับเบิลยู ที พี สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นเอง เหมาะกับบ้าน สองถึงสาม ชั้นเลยค่ะ
ได้เลยนะครับ
หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาท กับรางปลั๊กไฟ สอง ช่องตัวนี้เลยค่ะ แบรนด์ดังอย่าง Electa นั่นเองค่ะ สามร้อยหกสิบเก้า บาท ไฟ night light ของเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น แอล อี ดี ศูนย์จุดหนึ่ง วัตต์ขาวค่ะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้จากแบรนด์รินนั่นเองค่ะ เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทไฟฉาย
ตัวนี้
แอล อี ดี ค่ะพี่กิว
ขนาดแบบว่าเป็นไง
จิ๋วแต่แจ๋วมากเลยนะ ตัวนี้นะคะ เป็นขนาดไฟฉายที่อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง วัตต์นั่นเอง เรื่องของความสว่างในการใช้งานค่ะ ละ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท